ตอนที่ 47 ยืมเงิน ข้าบอกแล้วว่าไม่ต้องกังวลไป ยายเซียนกูจึงรีบตีตนไปก่อนไข้แต่จบเรื่องเร็วสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน ข้าคิดว่าสองคนนั้นคงจะตื่นขึ้นมาในเร็วๆนี้ เจ้ารู้ได้อย่างไรแววตาที่หลิวเซียนกูใช้มองเจียงซื่อยากจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดนัก เมื่อคนคนหนึ่งเข้าใจการเคลื่อนไหวและการกระทำของอีกคนอย่างดีชนิดทุกฝีก้าวแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นเพียงเด็กสาวอ่อนแอแต่ในสายตาของผู้ที่ถูกจับจ้องมันน่ากลัวประหนึ่งสัตว์ประหลาดที่มีเขี้ยวและกรงเล็บแหลมคมก็มีปาน ซึ่งภาพลักษณ์ของเจียงซื่อในขณะนี้ในสายตาของหลิวเซียนกูดูเหมือนสิ่งนั้นยิ่ง มาเถอะ พวกเรามาคุยเรื่องการค้ากันต่อดีกว่าหญิงสาวยิ้มพราย ข้าไม่รู้เรื่องการค้านางแค่อยากจะโบยบินให้ไกลๆใครก็อย่าได้คิดจะขวาง เจียงซื่อหลุดขำพรืดหัวเราะและพูดออกไปว่าเซียนกูท่านเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าพิธีกรรมนั่นของท่านนั้นไม่ธรรมดาเลย อันที่จริงก็มีประโยชน์ต่อท่านอย่างน้อยถึงสองข้อด้วยกัน มีประโยชน์ต่อข้าอย่างไร เจียงซื่อยื่นนิ้วออกมา ทันทีที่หลิวเซียนกูเห็นการเคลื่อนไหวเล็กๆนี้นางก็ตัวสั่นไปโดยไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่ว่าจะทำสัญลักษณ์เลขหกอีกนะ นอกจากการขุดสุสานและปล่อยข่าวลือแล้วช่วยขู่อย่างอื่นแทนได้หรือไม่ คราวนี้เจียงซื่อเปลี่ยนเป็นเหยียดสองนิ้วออกไป นางกล่าวอย่างไม่สะทกสะท้านว่าประการแรก เซียนกูได้กลายเป็นจุดสนใจของผู้คนทั้งเมืองหลวงแล้ว ดังนั้นปัญหาเรื่องความปลอดภัยของท่านจึงรับประกันได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เจียงซื่อก็เหลือบมองหลิวเซียนกูแวบหนึ่ง นางถามต่อด้วยรอยยิ้มหวานว่าเซียนกูรู้หรือไม่ว่านิสัยของท่านอาสะใภ้รองของข้านั้นออกจะพูดยากอยู่สักหน่อยว่าอย่างไรดีนางค่อนข้างเป็นคนเจ้ากิ๊ดเจ้าแค้นแถมยังไม่ค่อยอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์มากอีกต่างหาก ท่านคิดว่านางจะปล่อยให้ท่านหนีออกจากเมืองหลวงอย่างราบรื่นอย่างนั้นหรือ หลิวเซียนกูมุมปากกระตุกยิกยิก นั่นคือเหตุผลที่ข้ากำลังจะแอบหนีไปอย่างไรเล่า เพื่อให้เซียนกูเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นอีกสักหน่อยพี่ชายของท่านอาสะใภ้รองข้าประจำการอยู่ในกองบัญชาการปัญจทิศรักษานครแม้ว่าตำแหน่งจะไม่โดดเด่นมากนัก แต่แค่สกัดตัวคนคนหนึ่งหลักก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย มุมปากของหลิวเซียนกูกระตุกติดต่อกันหลายครั้ง ขึ้นเรือจนแล้วถอนตัวยากจริงๆ ทว่าสถานการณ์ตอนนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้ว ผู้คนทั้งเมืองหลวงต่างก็จับตาดูอยู่อาสะใภ้รองของข้าย่อมไม่กล้าจัดการกับเซียนกูตรงๆอย่างมากสุดก็แค่ปล่อยข่าวลือบางอย่างเพื่อทำลายชื่อเสียงของท่าน ถ้าชื่อเสียงของข้าถูกทำลายข้าก็จบสิ้นแล้วหลิวเซียนกูพึมพำอย่างเหม่อลอย หากดวงตาของเหล่าฮูหยินตงผิงปัวไม่ดีขึ้นเออไทไทจะต้องปล่อยข่าวทำลายชื่อเสียงของนางแน่ดีไม่ดีอาจใส่ร้ายเพิ่มเติมถึงขั้นทำให้นางต้องเข้าไปนอนอยู่ในคุกซึ่งนี้ไม่ได้ดีไปกว่าการถูกทุบตีเลย ชื่อเสียงของเซียนกูจะถึงคราวจบสิ้นลงได้อย่างไร ในเมื่อดวงตาของท่านย่าข้าจะต้องหายดีอย่างแน่นอน หลิวเซียนกูสูดหายใจเข้าลึกน้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความประหม่าและร้อนรนคุณหนู เจ้าคิดว่าดวงตาของเหล่าฮูหยินจะดีขึ้นจริงหรือ ข้าไม่ได้สักแต่พูดขึ้นลอยๆอย่างไร้หลักฐานหรอกนะและนี่ก็คือประโยชน์ข้อที่สองที่ข้ากำลังจะบอก ตอนนี้ผู้คนเริ่มสงสัยขึ้นมาบ้างแล้วว่าอิทธิฤทธิ์ของเซียนกูเป็นของจริงหรือไม่รอจนกระทั่งดวงตาของท่านย่าข้าดีขึ้นถึงเวลานั้นอย่าว่าแต่ชื่อเสียงเลยแม้แต่โชคลาภเงินทองก็จะไหลมาเทมา มีแต่ได้กับได้ หากเป็นเช่นที่เจ้ากล่าวมาจริง เช่นนั้นข้าต้องขอบคุณคุณหนูแล้ว ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาพูดถึงเรื่องนี้ พวกเรามาพูดเรื่องการค้ากันก่อน การค้าอะไรหรือ เรื่องที่โรงรับพนันใหญ่ๆในเมืองหลวงยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาตั้งเดิมพันมิใช่หรือพวกเราไปร่วมสนุกกันเถอะ ใบหน้าของหลิวเซียนกูแข็งทื่อไปเล็กน้อยนางไม่แน่ใจว่าตัวเองเข้าใจคำพูดของเจียงซื่อถูกหรือเปล่า ข้าได้ยินมาว่าอัตราต่อรองของโรงรับพนันขนาดใหญ่ทุกแห่งให้สูงถึงหนึ่งต่อห้าเลยทีเดียว หากพวกเราลงข้างท่าน ว่าท่านสามารถรักษาดวงตาของท่านย่าให้หายได้ พวกเราก็จะได้เงินคืนจากเดิมหนึ่งตำลึงเป็นห้าตำลึงการค้าประเภทที่เห็นกำไรลอยมาเหนาะๆเช่นนี้จะไม่ทำได้หรือ ต่อให้เป็นเช่นนี้จริง แต่ถ้าแพ้ขึ้นมาเล่าหลิวเซียนกูถูกคำพูดของเจียงซื่อล่อลวงจนเริ่มหวั่นไหวขึ้นมาบ้างแล้ว ข้าไม่มีทางแพ้เจียงซื่อตอบอย่างหนักแน่น หลิวเซียนกูอ้าปากค้างแต่ขณะที่นางกำลังจะเอ่ยปากเพื่อหักล้างอีกฝ่ายก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่ายายเด็กปีศาจที่ปีนขึ้นมาจากหลุมฝังศพของบรรพบุรุษผู้นี้ไม่ธรรมดาจึงเลือกเงียบไปแล้วถามต่ออย่างลังเลว่าเหตุใดถึงต้องเป็นพวกเราสองคน เจียงซื่อกางมือทั้งสองข้างออก แล้วพูดด้วยท่าทางเด็ดเดี่ยวมั่นใจยิ่งข้าไม่มีเงิน หลิวเซียนกูมุมปากกระตุกยิกยิกแล้วนางก็กัดฟันยื่นตั๋วเงินที่ซ่อนอยู่ในอกเสื้อออกไปหากคุณหนูไม่มีเงินเช่นนั้นก็เอาเงินนี้ไปใช้ก่อนเถิด ส่วนเรื่องวางเดิมพันอะไรนั่น ข้าไม่ขอเข้าร่วมด้วยดีกว่า หากดวงตาของเหล่าฮูหยินตงผิงปัวไม่ดีขึ้นหลังจากชื่อเสียงของนางถูกทำลายจนป่นปี้แล้วอย่างน้อยๆนางก็ยังมีทรัพย์สินบางส่วนเหลือติดตัวไว้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็ไม่ขอบังคับเซียนกูแล้วกัน เซียนกูมิสู้ให้ข้ายืมเพิ่มอีกสักสองร้อยตำลึงเป็นอย่างไร อะไรนะหลิวเซียนกูตกตะลึงไปชั่วขณะ ในที่สุดดวงตาที่เหมือนบ่อน้ำลึกของหญิงสาวก็ทำให้นางยอมประนีประนอม นางกัดฟันดึงเหอเปาออกมาจากกระเป๋ากางเกงแล้วเปิดออกจากนั้นก็หยิบตั๋วเงินสองใบแล้วยื่นให้กับเด็กสาวด้วยความปวดใจ เจียงซื่อรับมันมาอย่างไม่เกรงใจยิ้มสดใสให้นาง เจียงซื่อรู้จักคนประเภทหลิวเซียนกูดีคนจำพวกนี้เป็นประเภทที่หากไม่พกเงินจำนวนหนึ่งติดตัวไปด้วยทุกที่ที่นางไปก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยและคิดว่าชีวิตไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นัก เซียนกูวางใจได้เลย รอข้าได้ทุนคืนเมื่อไหร่ข้าจะเอาเงินต้นมาคืนให้ทันที หลิวเซียนกูหลับตาลงคิดลังเลกับตัวเองว่าสมควรจะพูดออกไปดีหรือไม่ว่าไม่ต้องคืนเงินแล้วแต่แล้วนางก็เลือกพยักหน้าเพียงอย่างเดียวพูดออกไปด้วยน้ำเสียงแห้งสนิทว่าข้ากลับก่อนละสาวรับใช้สองคนนั้นคงใกล้จะตื่นขึ้นมาแล้ว เซียนกูกลับดีๆนะเจ้ากะ หลังจากนั้นไม่นานอาหมานก็เดินกลับเข้ามาก้มกระซิบที่ข้างหูเจียงซื่อด้วยเสียงแผ่วเบาว่าหลิวเซียนกูกลับไปแล้วเจ้ากะ เจียงซื่อพยักหน้าเล็กน้อยข้ารู้แล้ว กลิ่นธูปหอมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของหลิวเซียนกูยังวงเวียนอยู่ไม่ไกลนั่นหมายความว่านางยอมกลับไปที่ห้องข้างๆแต่โดยดี คุณหนูหลิวเซียนกูทำเรื่องเหลวไหลมากขนาดนี้คุณหนูจะยอมมอบทั้งชื่อเสียงและโชคลาภให้กับนางจริงๆหรือ เจียงซื่อยิ้ม นางยืนขึ้นและมองออกไปนอกหน้าต่างชื่อเสียงและโชคลาภแล้วอย่างไรเล่า คนชั่วย่อมมีบทสรุปของคนชั่วเจ้ารอดูด้วยตาของตัวเองเถอะ อาหมานเกาศีรษะของตัวเอง นางไม่เชื่อคำพูดที่ว่าเทพเจ้าทรงจับจ้องคนเลวทุกคนหรอกแต่นางเชื่อคุณหนูของนาง ไปเถอะไปที่โรงน้ำชาเทียนเซียงกัน ห้องส่วนตัวของโรงน้ำชาเทียนเซียงถูกพวกนางจองไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วคนที่เจียงซื่อต้องการจะพบปะในวันนี้ก็มารอได้พักหนึ่งแล้วเช่นกัน เห็นเจียงซื่อเดินเข้ามาพร้อมกับอาหมานชายหนุ่มคนนั้นก็ลุกขึ้นยืนทันที เจียงซื่อถอดหมวกเหวยเม่าออกวางมันลงบนโต๊ะอย่างไม่สนใจกิริยานัก ชายหนุ่มรีบก้มศีรษะลงต่ำถามออกไปว่า คุณหนูให้คนไปเรียกข้ามา มีสิ่งใดให้ข้ารับใช้หรือขอรับ เขาลืมภาพเหตุการณ์ครั้งแรกที่ได้พบกับเด็กสาวที่ราวกับถูกส่งมาจากสวรรค์คนนี้ไม่ได้เลย เพราะลืมตัวเผลอจ้องมองนางขณะที่แต่งกายเป็นชายออกมาข้างนอกจนเกือบถูกสาวรับใช้นิสัยเสียในชุดบุรุษที่ตามมาด้วยกันตีตาย ชายหนุ่มคนนี้ก็คืออาเฟยนักเลงข้างถนนในวันนั้นที่ถูกอาหมานใช้ปิ่นแทงนั่นเอง เรื่องก่อนหน้านี้เจ้าทำได้ดีมากเจียงซื่อชมเชยออกมาเบาๆครอบครัวของท่านอารองต้องการเก็บเนื้อเน่าลงหม้อหนึ่งนางจะปล่อยให้พวกเขาสมปรารถนาได้อย่างไรก็เลยสั่งให้อาเฟยไปปล่อยข่าวซุบซิบซึ่งเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากไม่ทำให้ผิดหวังเลย ผู้คนในเมืองหลวงส่วนใหญ่ล้วนแต่มีฐานะค่อนข้างดี สถานที่แห่งนี้จึงเป็นที่ที่เหมาะแก่การปล่อยข่าวซุบซิบนินทาเป็นที่สุดข่าวที่ปล่อยออกไปก็แพร่กระจายไปทั่วราวกับไฟลามทุ่ง ข้าน้อยมิกล้ารับคำชมคุณหนูหรอกขอรับอาเฟยเงยหน้าขึ้นมองเจียงซื่อครั้งหนึ่งอย่างรวดเร็วก่อนจะก้มหน้าลงแล้วรีบหลุบตาลงไป เมื่อเทียบกับความงามไร้ที่ติของนางแล้วชีวิตน้อยๆนี้มีความสำคัญกว่ามาก เขาก็แค่เผลอไปพูดจาแทะโลมใส่เด็กหนุ่มรูปงามคนหนึ่งด้วยความคึกคะนองชั่วครู่ไม่คิดเลยว่าจะลงเอยด้วยการต้องมาเป็นบ่าวรับใช้ผู้อื่นเช่นนี้ ข้ามีอีกเรื่องหนึ่งต้องการให้เจ้าไปทำเจียงซื่อหันไปพยักหน้าให้กับอาหมาน อาหมานลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วยื่นเหอเปาที่ดูธรรมดาส่งให้เขารับไปสิ อาเฟยยื่นมือออกมารับแต่อาหมานไม่ยอมปล่อยมือเสียที อาเฟยเหลือบมองเจียงซื่อแวบหนึ่งอย่างขอความเห็นจากนั้นก็ตัดสินใจเพิ่มแรงในมือของเขา นี่มันอะไรกันเมื่อสักครู่คุณหนูส่งสายตาเป็นเชิงบอกว่าให้ส่งมันให้ข้ามิใช่หรือหรือว่าข้าเข้าใจผิดไปเอง อาหมานเจียงซื่อดุนางด้วยน้ำเสียงจนใจ อาหมานถึงยอมปล่อยมือลงในที่สุดแต่ก็ยังมิวายข่มขู่ไปว่าถ้าเจ้ากล้าทำหายหลักก็ข้าจะฆ่าเจ้า คุณหนูใจเด็ดเกินไปแล้ว นางกล้าให้เงินจำนวนมากเช่นนี้กับไอ้อันธพาลนี่ได้อย่างไร เปิดดูข้างในสิ อาเฟยก้มหน้าลงและเปิดเหอเปาออกตามที่อีกฝ่ายสั่งและเมื่อเขาได้เห็นตั๋วเงินที่อยู่ข้างในสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปในทันทีคุณหนูนี่ เจ้าเอาเงินพวกนี้ไปซื้อตั๋วพนันลงฝั่งดวงตาของเหล่าฮูหยินตงผิงปัวจะดีขึ้น ริมฝีปากของอาเฟยขาวซีด นี่นี่ คุณหนูใจกล้าเกินไปหน่อยหรือไม่ นางกล้าให้เงินจำนวนมากเช่นนี้กับเขาไม่กลัวเขาเชิดเงินแล้วหลบหนีไปเลยหรือ หนึ่งเก็บเนื้อเน่าลงหม้ออุปมาว่าเก็บผลประโยชน์ทุกอย่างไว้เองไม่ปล่อยให้บุคคลภายนอกได้ไป ตอนที่ สี่สิบแปด พบเอ้อหนิวอีกครั้ง เจียงซื่อประสานมือทั้งสองข้างไว้ด้านหน้าเอนตัวพิงไปกับพนักพิงเก้าอี้ด้วยท่วงท่าสง่างามพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสบายๆและอ่อนโยนว่าเงินต้องมีชีวิตใช้ถึงจะเรียกว่าเงิน อาเฟยตัวสั่นหวนนึกถึงความเจ็บปวดประหนึ่งอยู่มิสู้ตายในคืนนั้นทันที แม้ว่าความเจ็บปวดจะหายไปทั้งหมดแล้วแต่เหงื่อเย็นๆที่ไหลซึมขึ้นมาบนแผ่นหลังของเขายังคงอยู่ความหวาดกลัวไม่สิ้นสุดผุดขึ้นมาในหัวใจของเขาจนพาให้สั่นสะท้านไปทั้งกาย ความเจ็บปวดแบบนั้นเขาไม่อยากจะลิ้มรสมันอีกเป็นครั้งที่สองแล้ว ประเดี๋ยวเหอเปาก็ได้ขาดพอดีถือดีๆหน่อยสิอาหมานเอ่ยเตือนอย่างปวดใจ นี่เป็นเงินที่คุณหนูของนางออกหน้ายืมมาจากหลิวเซียนกูด้วยตนเองเชียวนะคิดว่ามันง่ายนักหรือ โรงรับพนันน้อยใหญ่ทั้งหมดในเมืองหลวงนับรวมกันแล้วก็มิใช่จำนวนน้อยๆเงินที่ข้าให้ไปนี่ก็มิใช่ก้อนเล็ก เจ้าแบ่งมันแล้วนำไปลงเดิมพันในโรงรับพนันที่มีชื่อเสียงสักสามหรือสี่แห่งหลังจากจบงานแล้วข้าจะแบ่งกำไรที่ได้ให้เจ้าหนึ่งร้อยตำลึงถือเป็นค่าตอบแทนในครั้งนี้ ไม่ต้องตอบแทนก็ได้ขอรับไม่ต้องตอบแทนก็ได้อาเฟยกล่าวปฏิเสธซ้ำๆ เจียงซื่อหลุดขำและกล่าวว่าทำงานรับเงินนี้เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแม้ว่าเจ้าจะมีพื้นฐานมาจากการเป็นนักเลงในตลาดแต่ว่าเจ้าก็เป็นพลเมืองที่ดีคนหนึ่ง พวกเราไม่ได้มีความสัมพันธ์เป็นนายบ่าวกัน ตอนนี้นับว่าร่วมมือกันก็คงได้กระมัง ดังนั้นในเมื่อมันเป็นความร่วมมือแน่นอนว่าหลังจากงานเสร็จสิ้นข้าก็ต้องให้เงินเจ้า เช่นนั้นข้าก็ขอบคุณคุณหนูล่วงหน้าแล้วกัน เจ้าไปเถอะ อาเฟยเก็บเหอเปาเข้าอกเสื้อของตัวเองอย่างระมัดระวังแต่หลังจากพิจารณาดูและเห็นว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เขาก็เดินไปหยุดอยู่ที่ตรงมุมหนึ่งในห้องจากนั้นก็ถอดรองเท้าออกแล้วซุกมันไว้ในพื้นที่ด้านบนของรองเท้า อาหมานกลอกตาใส่เขาอย่างรังเกียจเจ้ากล้าถอดรองเท้าต่อหน้าคุณหนูของข้าได้อย่างไรหน้าไม่อายเกินไปแล้ว ก็ทำแบบนี้มันปลอดภัยกว่านี่อาเฟยเถียงกลับด้วยรอยยิ้มยียวน เขาใช้ชีวิตข้างถนนมานานหลายปีแล้วย่อมเข้าใจสัจธรรมข้อหนึ่งเป็นอย่างดีนั่นคือบนโลกนี้มีหลายสิ่งนักที่สำคัญกว่าหน้าตาอย่างน้อยที่สุดเงินในรองเท้าเขาตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น เมื่ออาเฟยเดินไปถึงประตูเจียงซื่อก็ตะโกนเรียกชื่อเขาจากทางด้านหลังอาเฟย เสียงตะโกนนั้นเบาเหวงแต่ก็คมชัดเหมือนกับน้ำพุที่นำมาใช้ชงชาในห้องน้ำชาช่วงต้นคิมหันตฤดูทำให้จิตใจที่กระสับกระส่ายอยู่ของผู้คนสงบลงได้อย่างน่าประหลาด อาเฟยชะงักฝีเท้าอย่างหยุดไม่ได้เขาก้มหน้าลงแล้วหันกลับมาไม่ทราบว่าคุณหนูมีอะไรจะสั่งข้าเพิ่มเติมหรือ เปล่าข้าแค่อยากบอกเจ้าว่าหากไม่อยากเป็นนักเลงคลุกฝุ่นไปตลอดทั้งชีวิต ก็แค่ตั้งใจทำงานให้ข้าให้ดี อาเฟยสั่นเทิ้มไปทั้งตัวเงยหน้าพรวดมองไปที่เจียงซื่อด้วยความตกตะลึง หญิงสาวยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะริมหน้าต่างด้วยท่วงท่าสบายๆแต่ดวงตาสีเข้มของนางกลับทำให้ผู้คนเห็นลึกไปถึงความคิดของเจ้าตัวได้อย่างชัดเจน มันทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความจริงใจในคำพูดของนางอย่างอธิบายไม่ถูก หัวใจของอาเฟยร้อนเผาไปทั้งดวงเขาพยักหน้าตอบอย่างไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่นักก่อนจะรีบร้อนเดินจากไป เจียงซื่อยกถ้วยน้ำชาของนางขึ้นจิบเบาๆคุณหนูท่านเชื่อใจในตัวอาเฟยมากถึงเพียงนี้เชียวหรือเกิดเขาโลภแล้วหนีไปพร้อมกับเงินเล่าเจ้าคะ เขาจะไม่ทำแบบนั้น พูดให้ชัดเจนคือไม่ใช่เขาไม่ทำแต่เขาไม่กล้าทำ เจียงซื่อไม่เชื่อว่าเขาจะกล้าทำมันอีกครั้งหลังจากเคยลิ้มรสผงคร่าวิญญาณไปแล้วครั้งหนึ่ง อย่างที่นางเพิ่งพูดกับอาเฟยไปเมื่อสักครู่นี้เงินต้องมีชีวิตใช้ถึงจะเรียกว่าเงินหากไม่มีชีวิตอยู่แล้วมีเงินมากเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์ ผงคร่าวิญญาณมีอานุภาพร้ายแรงมากเกินไป นางยังทำได้เพียงปริมาณน้อยนิดเท่านั้นตลอดช่วงหลายวันมานี้และทั้งหมดก็ถูกใช้บนตัวอาเฟยไปหมดแล้ว นับตั้งแต่ที่นางกลับชาติมาเกิดใหม่เรื่องที่นางต้องทำก็ถูกเรียงลำดับออกมายาวเป็นหางว่าว นางมีคนไม่พอใช้จริงๆแต่ถึงกระนั้นนางก็ไม่จนตรอกถึงขั้นดึงผู้บริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นี่คือขอบเขตในการแก้แค้นผู้ที่เคยทำชั่วกับนางในชาติที่แล้ว เพราะนางไม่ต้องการเป็นคนแบบพวกเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เนื่องจากอาเฟยส่งตัวเองมาถึงหน้าประตูบ้านด้วยความสมัครใจจากการบังเอิญเดินเข้ามาแทะโลม แน่นอนว่าคงนับอีกฝ่ายว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ด้วยไม่ได้ควบคุมเขาให้มาช่วยทำธุระให้นางชั่วคราวนี่ไม่นับว่าขัดต่อความตั้งใจเดิมแต่อย่างใด ขณะที่เจียงซื่อกำลังนั่งจิบชาอยู่ในห้องส่วนตัวอาเฟยก็ก้าวออกจากโรงน้ำชาไปอย่างรีบเร่ง มีชีวิตอยู่มาจนถึงป่านนี้เขายังไม่เคยแต่เงินจำนวนมากเท่านี้มาก่อนนับทั้งเนื้อทั้งตัวที่มีอยู่บวกกับทรัพย์สินที่เก็บออมมาตลอดทั้งชีวิตต่อของเขายังได้ไม่ถึงครึ่งของเงินที่ซุกอยู่ในรองเท้าเขาตอนนี้ด้วยซ้ำอาเฟยรู้สึกเย็นที่เท้าเล็กน้อยไม่รู้ว่าสมควรก้าวเท้าไหนออกไปก่อนดีสัมผัสได้ว่าการเดินของตัวเองออกจะแข็งขืนอยู่สักหน่อย อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น จิตใจของอาเฟยตึงเครียดเขาพึมพำเบาๆราวกับกำลังสะกดจิตตัวเองหลังจากเดินออกจากโรงน้ำชาไปได้ประมาณยี่สิบฟุตทันใดนั้นสุนัขตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็วิ่งเข้ามาหาเขาแล้วเห่าเสียงดังลั่น ห้องห้องเสียงเห่าของสุนัขตัวใหญ่ทำเอาอาเฟยสะดุ้งเฮือกมันคำรามใส่เขาคล้ายกับต้องการจะเตือนอะไรบางอย่าง อาเฟยเกือบกระโดดหนีแล้วในตอนแรกแต่พอเขาได้สติก็จ้องไปที่สุนัขตัวใหญ่ตรงหน้าเผชิญหน้ากับมันราวกับเป็นศัตรูของเขาขอเตือนเจ้าก่อนว่าข้าน่ะกินเนื้อสุนัขหากไม่อยากตายก็รีบๆไสหัวไปเสีย อยู่ให้ห่างจากข้าหน่อยไม่อย่างนั้นข้าจะไม่เกรงใจแล้ว อย่างไรก็ตามสุนัขตัวนั้นกลับกระโจนใส่เขาทันทีที่พูดจบมันกัดไปที่ก้นของอาเฟยอย่างแรง อากกอาเฟยกรีดร้องโหยหวน อาหมานที่เห็นฉากนี้เข้าจากบนหน้าต่างชั้นสองของโรงน้ำชารีบยกมือขึ้นปิดปากกลั้นขำจนไหลโยกคุณหนูอาเฟยถูกสุนัขกัดแล้วเจ้ากะ เจียงซื่อเหลือบมองออกไปแต่แล้วนางก็ต้องตกใจ สุนัขตัวใหญ่นั่นทำไมถึงได้ดูคล้ายเอ้อหนิวขนาดนี้ เอ๋คุณหนูเจ้ากะสุนัขตัวใหญ่นี้ดูเหมือนสุนัขที่คาบเงินมาให้คุณหนูในวันนั้นเลยเจ้าค่ะอาหมานรู้สึกประทับใจสุนัขที่คาบเงินมาให้คุณหนูของตัวเองในวันนั้นมาก คุณหนูรีบดูนั่นเร็ว ท่านว่ามันกำลังจะทำอะไรเจ้ากะ หลังจากปล่อยปากที่งับก้นอาเฟยออกเจ้าสุนัขตัวใหญ่ก็ลดจมูกลงเล็กน้อยแล้วดมฟุตฟิตไปที่เท้าของอาเฟยก่อนจะกัดไปที่รองเท้าของอาเฟยในที่สุด อาเฟยรู้สึกหวาดกลัวมากในขณะนั้นเขากระโดดหนีเต็มแรงดิ้นรนอย่างหนักพยายามตะเกียกตะกายหลบหนีเจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้ให้ได้ไอสัตว์เดรัจฉานรีบปล่อยเดี๋ยวนี้ คุณหนู สุนัขตัวนั้นคงจะไม่เอาเหอเปาในรองเท้าของอาเฟยที่เราตั้งใจให้เขาคาบกลับมาคืนคุณหนูอีกนะเจ้าคะ อาหมานที่กำลังมองฉากตรงหน้าด้วยความสนุกสนานเหมือนเอะใจอะไรบางอย่างขึ้นได้ คล้ายกับว่าเจ้าสุนัขตัวใหญ่นี้ในวันนั้นเองมันก็ทำเช่นนี้กับคุณชายรองด้วยเหมือนกันก่อนจะคาบเหอเปานั่นกลับมาคืนให้คุณหนูของนาง ซึ่งในเหอเปาที่มันคาบกลับมามีทั้งใบไม้ทองและไข่มุกราคาสูงลิ่ว อย่างไรก็ตามคิดถึงสิ่งที่สุนัขตัวใหญ่กำลังทำอยู่ในขณะนี้อาหมานเริ่มรู้สึกลางไม่ค่อยจะดีแล้ว คุณหนูเจ้ากะ พวกเราควรทำอย่างไรต่อดี เหตุการณ์หน้าโรงน้ำชายามนี้มีชาวบ้านมามุงดูอยู่เป็นจำนวนมากท่ามกลางสายตาของผู้คนหลายสิบคนหากรองเท้าของอาเฟยข้างนั้นถูกคาบกลับมาคืนคุณหนูจริงๆจากเรื่องตลกขบขันคงได้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตในไม่ช้า เจียงซื่อถูกฉากตรงหน้าทำเอาสับสนไปหมดแล้ว จริงอยู่ที่นางมีวิธีการมากมายในการจัดการกับผู้คนแต่ให้ไปต่อกรกับเอ้อหนิวถึงแม้ว่านางจะมีวิธีอยู่จริงๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือนางลงมือไม่ลง เพราะตระหนักได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงคับขันเจียงซื่อจึงตะโกนออกไปเบาๆว่าเอ้อหนิว ตะโกนเสร็จ เจียงซื่อก็ส่ายหัวไปมา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะภาพความประทับใจในครั้งนั้นที่พบกับเอ้อหนิวหรือเปล่าถึงได้ทำให้เอ้อหนิวในสายตาของนางพิเศษกว่าสุนัขธรรมดาทั่วไป นางรู้สึกอยู่เสมอว่าเอ้อหนิวสามารถฟังภาษาคนรู้เรื่องแถมมันยังยินดีที่จะเชื่อฟังนางอย่างไม่มีเงื่อนไขด้วย แน่นอนว่าในความเป็นจริงเรื่องราวย่อมไม่ใช่แบบนั้น นางเคยเป็นเจ้านายของเอ้อหนิวมาก่อนแม้ว่ามันจะสิ้นสุดไปตั้งแต่เมื่อชาติที่แล้วก็ตามที ส่วนเอ้อหนิวเองนางก็คงเป็นเพียงคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของมันอยู่บ้างกระมัง เอ้อหนิวที่กำลังฟัดอยู่กับอาเฟยที่ชั้นล่างหยุดลงทันทีเมื่อได้ยินเสียงเรียกที่ดังส่งมามันเงยหน้าขึ้นและมองขึ้นไปที่หน้าต่างอย่างสงสัย อาเฟยอาศัยจังหวะที่เจ้าสุนัขตรงหน้าถูกเบี่ยงเบนความสนใจไปกุมก้นของตัวเองแล้ววิ่งหนีไปอย่างตาลีตาเหลือกแต่หลังจากที่เขาวิ่งออกไปไกลหลายจั้งเขาก็อดไม่ได้มองย้อนกลับไปด้วยความหวาดกลัว เจ้าสุนัขสมควรตายนั่นมันคงไม่วิ่งตามข้ามาแล้วใช่หรือไม่ เมื่อเห็นสุนัขตัวใหญ่ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมอาเฟยก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกพริบตาเดียวเขาก็วิ่งหนีหายไปไม่เห็นเงา ห้องงง สุนัขตัวใหญ่คำรามไปทางทิศที่อาเฟยกำลังจะจากไปอย่างฉุนเฉียวนัก มันเงยหน้าขึ้นมองไปยังชั้นสองของโรงน้ำชาอีกครั้ง ทว่าคราวนี้มันกลับไม่เห็นเงาร่างของเจียงซื่อแล้ว อาหมานมองไปนอกหน้าต่างด้วยความกังวลคุณหนูเจ้าสุนัขตัวนั้นมันจะขึ้นมาหาท่านข้างบนนี้หรือไม่ เจียงซื่อส่ายหัว นางยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เอ้อหนิวหยุดเพียงเพราะได้ยินเสียงร้องตะโกนของนางจริงๆน่ะหรือ ห้องงงเจ้าสุนัขตัวใหญ่ยังคงเงยหน้ามองขึ้นไปเสียงร้องของมันน่าสงสารมาก หัวใจของเจียงซื่ออ่อนยวบลงหลายส่วน นางลงไปดูมันดีหรือไม่นะ แต่ถ้านางติดต่อกับเอ้อหนิวบ่อยๆนางคงไม่สามารถหลบเลี่ยงเจ้าคนนิสัยไม่ดีนั่นได้อีกแล้ว เจียงซื่อหวนนึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างตนกับอวิชีอีกครั้งยังคงชั่งใจและคิดไม่ตก เขาบุกรุกเข้ามาในชีวิตของนางโดยทำทีเป็นว่าไม่ได้ตั้งใจปกปิดสถานะองค์ชายเจ็ดของไว้แล้วบอกนางเพียงว่าเขาเป็นพลเมืองของต้าโจวที่อาศัยอยู่ในเขตชายแดนเนื่องจากทางบ้านทำการค้าติดต่อกับชนเผ่าอูเหมียวเขาก็เลยสนิทสนมคุ้นเคยกับผู้อาวุโสของเผ่าอูเหมียวเป็นอย่างดี จนกว่านางจะพยักหน้ายอมตกลงแต่งงานกับเขา เขาถึงจะยอมสารภาพฐานะที่แท้จริงของตัวเองออกมาให้นางฟังมิหนำซ้ำยังไม่อนุญาตให้นางกลับคำอีกด้วย หากนางรู้แต่แรกว่าเขาคือองค์ชายเจ็ดนางคงเก็บหัวใจไว้ให้ห่างไกลจากเขาจะได้ไม่ต้องตกตายอย่างน่าสังเวชแบบนั้นในภายหลัง นี่มันไอสัตว์เดรัจฉานที่กัดข้าในวันนั้นนี่รีบฆ่ามันให้ข้าเดี๋ยวนี้ในเวลานี้เองเสียงคำรามหนึ่งก็ดังมาจากนอกหน้าต่างทันใด